เห็นแล้วบนปล่องใครอยู่บ้างมีปะ
บนปล่องเหรอ
อ่า
บนปล่องเหรอ
บนปล่องสูงสุดเลย
โอเคเดี๋ยวประเคนให้300
เฮ้ยกูเห็นแล้วกูเห็นตีนกูเห็นมันโผล่
เห็นละเออเห็นละเห็นละเห็นละ
ยิงทะลุขึ้นไปได้ไหมนะขึ้น
ลองดูดิ ตายเมนู เอ้ยด่านฟ้ามีตัวชุดส้ม โอ้ยยิงทำไมยิงปืนไม่ออกวะนี่ หัวแตกเมนูแซลมอน เหลือตัวนึง อยู่ข้างบนน่ะที่ต้องปีนบันไดแบบ
ไม่คือชุดส้มไม่ใช่เหรอ
อยู่บนนอกบนใน
ชุดส้มเพิ่งลงมาหรือเปล่า
เออเนี่ยคานอยู่ข้างบนเลยเกือบบนสุดอะตรงแทงอะตรงแทง
ไม่เห็นมีฟีนิกซ์เลยวะ
มันไม่ยืนนิ่งเลยว่ะ มันจะกระโดดลงไปแบบ ไม่มันกระโดดเห็นเราไหม
เหี้ยลังเลงข้างบนโดนข้างล่างยิงสัตว์
แต่ผมก็โดนข้างล่างยิงไปเลย ทางไหลใช่ไหม
โอ้หักฟีนิกซ์แต่ว่าฟีนิกซ์ไม่มาส่งคือเหี้ยมากอ่ะ
ตาย
ตายเซอร์งั้นตายหัวแตก
ไอ้รถฟรีไฟตายไอ้ตัวที่ยิงพวกพี่ตายละ
ไม่มีเรานะถ้าหัวแดงไม่มีหรอก ล่อเลย
มีผมมาหัวแดงผมชุดส้มตอนนั้น
ตายกูตาย ข้างในใช่ปะ ตาย
สองตัวนะสองตัวตายหนึ่ง
ตายละ